คือแบบเละเทะมาก
ตอนนี้ซาร่ากูชวนอะไรกันดาโชย้ายไปอยู่ลิเวอร์พูลแล้วเสิร์ฟน้ำแน่ๆไอ้เหี้ย ขอบคุณกันนาโชที่ส่งของขวัญให้เรานะฮะ
เอ้ย ไอ้เหี้ยมันคนละคนกันเปล่าวะหรือว่าคนเดียวกันมันหลายเครื่องวะ
ไม่รู้กูว่าอะไรเครื่องเนี่ยผมจะบอกแฟนแมนยูฟอเอ้ยฝาก
เออเอาเลยกานาโชฝากเลย
เอาเอานอกจากแฟนแมนยูแล้วเอานักเตะแมนยูด้วยได้ไหมเอามาฟอเลยแล้วก็ไปลง
เออไอ้เหี้ย
เหี้ย
ทำคลิปลงแม่งเลยว่ามีมีกานาโชมีฮอยลุนมา follow
เออไอ้เสือ
อ้าววันนี้เราต้อง
โอ้ เออเจอกันเจอกันเจอกันเดี๋ยวค่อยมาว่ากันวันจันทร์แล้วเดี๋ยวกลับไปดูบอลกัน
แยกย้ายนะ อืม
สุดสัปดาห์นี้ก็ดูบอลกันเหมือนเดิมแล้วก็ ฝาก TikTok พวกเราด้วยกดติดตามใครยังไม่กดติดตามกดติดตามนะครับ TikTok เจอกัน
ไอ้ไอ้แก๊งนี้มันวันนี้วันแรกป่าวะ
ใช่ <laughs> ไม่เคยเห็น
ไอ้ที่มันรั่วชิบหาย
ส สวัสดีขอบคุณทุกของขวัญด้วยนะฮะเจอกันวันจันทร์อ้าวเจอกันวันจันทร์เอ้ยใครวะ
เจอกันวันจันทร์ครับเจอกันวันจันทร์โอเค
โอเคครับกานาโชต้องมากันนะฮะฝากชวนฮอยลุนแล้วก็แม็กไกวร์ด้วยฮะ เดี๋ยวเอาแชมป์มิกกี้เมาส์มาฝากนะจุ๊บน้องๆ